I don't wanna do your
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอเป็นหนังทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะ และคลิปนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์หนังเรื่องนี้เลย The Suicide Squad ก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆนะฮะ ให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ใครมีข้อคิดเห็นหลังดูจะให้กี่คะแนน หรือว่าประเด็นไหนที่น่าสนใจเมาส์มอยเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ มามามาเข้ามาเต็มที่เลย อ่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคอหนังทุกท่านด้วยเลยกันนะฮะ ที่โรงภาพยนตร์ของบ้านเราเนี่ยกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งนะฮะ หลังจากปิดไปยาวนานกว่า สาม เดือนกว่าๆนะฮะ กว่าจะได้กลับมาดูนะครับด้วยสถานการณ์โควิดนะ แต่ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ได้ซาหรือว่ามีคนติดน้อยอะไร ก็ใครจะไปดูหนังเนี่ยก็ระมัดระวังแล้วก็การ์ดอย่าตกเหมือนเดิมนะครับ ใส่มงใส่แมสแล้วก็ล้างมงล้างมือใช้แอลกอฮอล์อะไรกันอย่างนี้อย่างเคร่งครัดเหมือนเดิมนะครับผมเป็นห่วงนะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อแล้วกันนะฮะ ส่วน The Suicide Squad เนี่ย ภาคนี้ดูจบแล้วรู้สึกยังไงครับอ่าเวอร์ชันนี้ต้องบอกว่าเป็นเวอร์ชันดีกว่า เพราะว่าภาคนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเวอร์ชัน สองพันสิบหก นะ จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นประเด็นนี้นะว่า เฮ้ย อุตส่าห์ดึงเจมส์กันมาแล้วเนี่ย เอาเจมส์กันจาก Guardian of the Galaxy ของ Marvel มาเลยเนี่ยมากำกับเรื่องนี้มาทำเรื่องนี้เวอร์ชันสองเนี่ยเวอร์ชันที่เราได้ดูในตอนนี้มันดีกว่าเวอร์ชันสองพันสิบหก ที่คนไม่ค่อยชอบหรือหลายๆคนบ่นกันจริงไหมนี่แหละครับ น่าจะเป็นคำถามที่หลายๆคนตั้งแง่แล้วก็ตั้งข้อสงสัยมาตั้งแต่แรกนะฮะก่อนจะไปดูโรงภาพยนตร์ ผมก็เอาคำถามเนี่ยมาตั้งเป็นโจทย์เลยอะสำหรับการไปดู <laughs> เวอร์ชันนี้นะฮะว่าเป็นยังไงนะครับผมแต่เอาจริงๆเนี่ยเวอร์ชันสองพันสิบหกเนี่ยที่คนด่ากันเยอะผมก็ชอบนะ ผมเอาแบบความบันเทิงอะมันก็ดูได้แบบบันเทิงดีอะมันก็ไม่ได้แบบ กับขั้นแย่อะไรนะ มันก็ยังแบบเป็นหนังที่ดูบันเทิงได้ ส่วนตัวนะ ภาพรวมนะฮะ ถ้าถามว่ามันดีกว่าไหมเนี่ยไอ้เวอร์ชันเจมส์กันเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เฮ้ย เจมส์กันนี่ของจริงนะอ่าดูจบแล้วรู้สึกว่าแม่งเวอร์ชันนี้ดีกว่าจริง ๆ ครับผม สามผ่านเลยอะถ้าใจกี่ผ่านเอาไปสามผ่านเลย แล้วพูดง่ายๆเลยสามคำเลยนะ มันดิบ เถื่อน สามคำพอดีประมาณนั้นนะฮะ ดูแค่ประมาณ สิบยี่สิบ นาทีแรกจะรู้เลยว่าบรรยากาศหรือว่าโทนเรื่องหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเฮ้ยเวอร์ชันนี้แม่งมาดีกว่าจริงๆ ไม่ผิดหวังเลยนะที่อุตส่าห์ดึงเจมส์กันเข้ามาทำนะฮะตรงนี้นะ เป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จนะ The Suicide Squad แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารายได้หรือว่าคำวิจารณ์จากฝรั่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ผมไม่ได้ติดตามข่าวเลยแต่สำหรับผมเนี่ยโอ้โหดีกว่าเยอะ เอาจริงๆเนี่ยพล็อตเรื่องเนี่ยภาพรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเวอร์ชันสองพันสิบหก มากนักนะ กับพวกวายร้ายเนี่ยที่เป็นนักโทษที่แบบโดนขังเนี่ยต้องไปทำภารกิจแบบไฟบังคับ ไปทำภารกิจพลีชีพที่มันยากๆตามคำสั่งของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ดูแบบเดิมๆนะ แต่สิ่งที่น่าชื่นชมเลยเนี่ยสำหรับเจมส์กันเนี่ยที่ดูเวอร์ชันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็น รายละเอียดแล้วก็สิ่งต่างๆอ่ะที่เราได้เห็นตลอดในการปูบทนะฮะระหว่างทางที่เราได้ดูอ่ะรู้สึกว่างานจะแบบเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็เนี้ยบกว่าเวอร์ชันเดิมเยอะนะไม่ว่าจะเป็นบทหนังนะฮะที่ดูไปเนี่ยนอกจากจะเพลินทั้งเรื่องยังรู้สึกหลายสิ่งหลายอย่างระหว่างเล่าเนี่ยถูกเหลาถูกเกาจนคมมากเลยอ่ะแทบไม่มีฉากไหนดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย what the fuck ไม่ make sense หรือว่าหงุดหงิดเหมือนเวอร์ชันสองพันสิบหก เลยนะเท่าที่จำได้ไม่ผิดนะเวอร์ชันสองพันสิบหก เนี่ยแม้จะเป็นหนังที่บันเทิงก็ตามเนี่ยแต่ดูไปเนี่ยมันจะมีแผลเยอะนะระหว่างเล่าเนี่ยมันก็เลยทำให้คนไม่ชอบเยอะไอการตัดสินใจของตัวละครหรือว่า what the fuck ไอไม่ make sense อะไรอย่างนี้นี่แหละจำได้ว่าคนจะบ่นตรงนี้เยอะเลย สองพันสิบหก แต่อันเนี้ย โหดูไปเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรแบบนั้นเลยนะเหมือนเขาแบบตัดอะไรแบบนั้นออกไปหมดเลยครับเรียกได้ว่าถ้าใครหงุดหงิดเวอร์ชันสองพันสิบหก เนี่ยดูเวอร์ชันนี้ล้างตาได้เลยอ่ะแล้วพวกบทสนทนาของตัวละครเนี่ย อ่าหนังฮีโร่หนัง anti-hero เรื่องนี้จะเน้นการคุยกันด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยบทสนทนาเนี่ยจะเยอะมากคุยกันรัวๆหน่อยนะครับมันจะเป็นการคุยกันเรื่องราวของคำหยาบหรือว่า เรื่องราวสัพเพเหระทั่วไปของตัวละครนะซึ่งตรงนี้ก็น่าชื่นชมอีกนะครับว่าเป็นการคุยกันที่ไม่น่าเบื่อเลยนะคุยกันแบบบทสนทนาดีมากเลยอะเหมือนเราแบบนึกตามเหตุการณ์ที่พวกเขาคุยกันได้อะไม่ใช่แบบว่าคุยอะไรคุยวิ่ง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 แบบเรื่อยเปื่อยแบบจนเราแบบน่าเบื่อนะอันนี้เป็นการคุยที่แบบว่าเฮ้ยเหมือนมันไม่มีสาระนะแต่ดูไปมันก็เฮ้ยนึกตามได้นะอะไรอย่างนี้นะมันเป๊ะดีนักแสดงแต่ละคนนี่ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นข้อดีเลยนะที่แบบแสดงกันได้ดีมากนะพอรวมทีมเนี่ยดูไปเนี่ยเหมือนจะมีเคมีที่ขัดแย้งกันหน่อยๆนะฮะเป็นการจับมัดรวมกันแบบงงๆไงใช่ไหมเนื้อเรื่องเนี่ยที่แบบแต่ละคนก็มีทิศทางการทำงานไม่เหมือนกันนะแต่ต้องมาทำงานร่วมกันนะฮะพลังก็แตกต่างกันออกไปนี่ก็เป็นแบบจุดเด่นแล้วก็อะไรที่แบบว่ามันเป็นอะไรที่เด่นมาตั้งแต่เวอร์ชันสองพันสิบหกนะเวอร์ชันนี้ก็แบบแต่ละคนก็มีพลังแบบไม่เหมือนกันแล้วก็ความจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็มาเข้าขากันได้แบบเจ๋งเป้งอะไรอย่างงี้นะฮะรู้สึกดูไปเนี่ยก็รู้สึกรู้จักกับตัวละครมากเลยนะแล้วรู้สึกผูกพันนิดๆด้วยนะฮะเออมันมีแบบมันนักแสดงระดับเป้งๆทั้งนั้นด้วยไงที่มาแสดงนะว่าจะเป็นมาโก้ร็อบบี้โจเอลคินแมนไอดิสเอลบาไมเคิลรูเกอร์อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเยอะมากครับแต่ละคน คือแบบจอห์นซีน่าอย่างเงี้ยนะฮะคือแบบดาราแบบมันเป้งทั้งนั้นน่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหแม่งเขาใส่ใจกับรายละเอียดเขาใส่ใจกับ character ของนักแสดงนะเขาแบบ แม่งเอาจริงแฮะอะไรอย่างงี้นะและที่ชอบที่สุดอะสำหรับผมเนี่ยที่ดูมาเนี่ยผมชอบไอตัว ซี จี King Shark มากเลยไอตัวปลาฉลามที่เป็นมนุษย์นั่นแหละแม่งโหดชิบหายนะฮะมีฉากแย่งซีนของตัวอื่นบ่อยมากนะฮะแม่งโคตรถึกโคตรเก่งเลยนะโดนยิงไม่เป็นไรนะฮะ แถมแบบเวลามันจะฆ่าคนเนี่ยมันจับจับกินเลย <laughs> จะโหดไปไหนนะไอ้ King Shark เนี่ยเพื่อนๆล่ะชอบใครที่สุดนะฮะจอห์นซีน่าอย่างเงี้ยมาแสดงเป็นบทของ Peacemaker แค่โชว์หำฉากเดียวนี่คุ้มเลย <laughs> แล้วก็ที่ดีกว่าเดิมเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นฉากแอคชั่นนะฮะที่ดูไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะมันกว่าเดิมนะโอ้โหมันเลยล่ะมันรู้สึกโหดนะด้วยความที่เป็นหนังเรท อาร์ นะฮะมันแบบสะใจดีอะเลือดสาดสมองไหลเห็นส่งเห็นไส้แบบโอ้โหแบบ โอ้ยฉากฆ่ากันเนี่ยให้อารมณ์แบบดิบมากเลยอะแล้วแบบดุดันด้วยนะบู๊กันแต่ละฉากเนี่ยตุบตับตุบตับสู้กันแบบมือเปล่าหรือว่ามีอาวุธนี่คือแบบมุมกล้องนี่ถ่ายไหลลื่นมากเลยนะแม้ว่าจะตัดเยอะก็ตามเนี่ยแต่เหมือนให้เราแบบได้ลุ้นตามจริงๆอ่ะเออมันให้อารมณ์แบบว่ามีน้ำหนักดีครับสำหรับการต่อสู้นะฉากแอคชั่นนะผมว่าเจมส์กันนี่ทำดีมากเลยนะเรื่องนี้นะผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนังฮีโร่เนี่ยมันรู้สึกมันมาหลายเรื่องแล้วนะแต่เรื่องนี้พูดได้เต็มปากเลยว่ามัน มันนะมันเลยแล้วฉากแอคชั่นเนี่ยสเกลดีมากนะการไล่สเกลของฉากแอคชั่นเรื่องนี้แม่งจะไล่ตั้งแต่สู้กับลูกจ๊อกสู้กับลูกพี่แล้วแบบจนแบบ last boss เนี่ยสู้กับไอ้ปลาดาวอะใช่ไหมที่ตัวใหญ่ๆอะ <laughs> แม่งมันไล่แบบว่าเหมือนแบบเล่นเกมเลยอะในเกมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะสุดท้ายจะเจอกับ last boss ที่แบบว่าโอ้โหจะต้องแบบ เหมือนเจอบอสใหญ่สุดๆอะเก่งมากๆอะไรเงี้ยสเกลระดับแบบต้องสู้กันลุมๆอะเออแม่งมันที่หมายเลยนะชอบเลย <laughs> และสิ่งที่เป็นลายเส้นของเจมส์กันเนี่ยที่ขาดไปไม่ได้ก็คือเรื่องเพลงประกอบนะเราจะเห็นว่า Guardian of the Galaxy เนี่ยมีจุดเด่นของตรงนี้ก็เรื่องเพลงนี่แหละนะที่เจมส์กันเอามาใส่แล้วแบบโอ้โหกลายเป็นแบบอะไรที่แบบมัน perfect ไปเลยอ่ะมี กลายเป็นหนังที่แบบโอ้โหมีเพลงประกอบแล้วมัน perfect ไปเลยเรื่องนี้ก็เช่นกันนะมีเพลงหลายๆเพลงที่แบบทำให้รู้สึกว่าอารมณ์ของฉากนั้นๆน่ะมันฟุ้งนะอย่างฉากแอคชั่นมีเพลงเปิดออกมาเป็นเพลงแบบ นิ่มๆเบาๆคลอๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างฉากฮาร์ลีควินอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหแบบหลายอย่างอ่ะมันเพลงมันเปิดเข้ามากเลยอ่ะผมชอบมากเลยเพลงประกอบทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันอารมณ์พุ่งอ่ะอืมเจมส์กันนี่เก่งในเรื่องเพลงฮะหาช่างสรรหาเพลงมานะไม่รู้ว่าเป็นทีมงานเขาหรือเจมส์กัน คัดเพลงมาเองนะอันนี้แบบโอ้โหชอบเลยครับคือโดยรวมเนี่ยถ้าจะให้พูดเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างมาโดยแท้นะอารมณ์ของหนังนะซึ่งผมชอบเลยล่ะอารมณ์แบบจริงจังแบบตลกร้ายที่แบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยดูดูไปก็เราก็แม่งเชียร์ทุกตัวละครนะแต่แม่งมันตายแบบหักมุมอะไรเงี้ยแบบเอ้ยตายแล้วเหรออะไรเงี้ยเออแล้วแบบมันให้อารมณ์แบบตลกร้ายจริงๆอ่ะถ้านึกถึงดูแบบ Justice League อ่ะดูแบบเวอร์ชันฉายภาพยนตร์ที่แบบอาจจะยังไม่สุดใช่ไหมพอมาดูของเวอร์ชันแซ็กสไนเดอร์โอ้โหมันกลายเป็นคนละหนังกันเลยก็คล้ายๆกันอ่ะอย่าง The Suicide Squad เวอร์ชันสองพันสิบหกเนี่ยเอาจริงๆพล็อตมันก็คล้ายๆกับเวอร์ชันนี้นะแต่แค่ Suicide Squad เวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นการจับความเป็นเจมส์กันเนี่ยจับเข้าไปใน The Suicide Squad นี่แหละมันก็เลยแตกต่างมาอีกแบบนึงเลยนะฮะเออจริงๆมันก็ไม่มันจริงๆแนวหนังมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะแต่ถ้าให้คนเลือกเนี่ยผมว่าคนดูเวอร์ชันนี้น่าจะชอบมากกว่า สองพันสิบหก นะให้คะแนนไปเลยแล้วกันนะถ้าให้คะแนนผมให้ไปเลยแล้วกันครับสำหรับผมนะ ผมให้เก้าเต็มสิบเลยครับ สนุกแบบหลุดโลกดีนะ คือแบบแทบจะให้เต็มเลยก็ว่าได้นะ แต่จะให้ถามว่าเฮ้ยมันหายไปไหนคะแนนหนึ่งผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่า เออทำไมไม่ให้เต็มไปเลยเหมือนกันนะฮะ มันเหมือนแบบยังขาดอะไรนิดๆหน่อยๆป่ะ ที่แบบว่ามันน่าจะเต็มได้นะฮะ เออ มันเหมือนแบบนิดๆหน่อยๆว่ะ นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะยกตรงไหนขึ้นมานะ เป็นการทำภารกิจ พลีชีพที่วุ่นวายดีจังนะฮะ ชอบครับ อันนี้ต่อกันนิดนึงนะฮะ พูดสปอยกันในเรื่องของ end credit นิดนึงนะ end credit ตัวแรกเนี่ย ไม่น่าจะไม่รู้ว่าเรียกว่า end credit หรือเปล่านะ พอจบปุ๊บมันก็ขึ้นมาเลยนะฮะ เจ้าตัวแรกอ่ะ เจ้าวีเซนนะฮะ ที่เป็น หนึ่งในวายร้ายที่แบบอยู่ในทีม A นะฮะ ที่แบบตายกันยกทีมเลยอ่ะ สรุปแล้วตอนหลังเนี่ย ที่จมน้ำเนี่ย แม่งไม่ตายนะฮะ ตื่นขึ้นมาเฉยเลย แล้วก็วิ่งเข้าป่าไปเลย <laughs> จริงๆเนี่ยตัวเนี้ยผมชอบมากเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในตัวละคร ซี จี ที่แบบว่าน่าจะเป็นตัวแย่งซีนหรือว่าสร้างสีสันได้เลยนะ เพราะตามันจะถลนเหมือนแบบเหมือนแบบอารมณ์แม่งดีดตลอดเวลาอะไรเงี้ย แต่ที่ไหนได้พอมาถึงฉากแรกลงเกาะไปปุ๊บจมน้ำว่ายน้ำไม่เป็นตายไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้ห่าแล้วตอนหลังมาเฉลยว่ายังไม่ตายนะฮะ แล้วก็อีก end credit หนึ่ง end credit สองตอนจบเพลงไปก็เป็น ตัวละคร Peacemaker ของจอห์นซีน่านะฮะ ที่แบบว่าคิดว่าจะตายแล้วนะ สุดท้ายแม่งไม่ตายนะครับโดนเก็บไปรักษาพยาบาลแล้วก็แบบ เออเหมือนจะแบบว่าให้เขาไปทำภารกิจต่อด้วยนะฮะ เออในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นอะไรที่ ไม่รู้ว่าจะมีภาคต่อหรือเปล่านะ เออจอห์นซีน่าโดนยิงเข้าคอ อ่าไม่ตาย ถ้าถามว่าตัวละครไหนตายแล้วรู้สึกว่าเสียดายมากที่สุดอะสำหรับผมเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่แบบไอ้ตัวยิงเหรียญน่ะ Polka Dot Man อะไรน่ะ เออไอ้ตัวเนี้ยคือแบบพลังแม่งเวอร์มากเลยยังไม่รู้เลยว่าพลังมันคืออะไรยังไงนะ แต่แม่งไอ้ตัวละครเนี้ยมันจะมองทุกคนเนี่ยกลายเป็นเหมือนหน้าแม่ของมันไปหมดเลยนะ แล้วแบบพอเวลามันยิงแบบ เป็นเหรียญเหรียญเหรียญอะไรอย่างเงี้ยโหแม่งเหมือนทำลายมิติตัวขาดกระจุยอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกนี่ผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นคนที่แบบฆ่าปลาดาวนะ แต่แม่งโดนปลาดาวฟาดตายเฉยเลย กลับกลายเป็นว่าไอ้คนที่ปล่อย หนูอ่ะใช้ item เรียกหนูมาเยอะๆเนี่ยเป็นคนฆ่าเฉยเลยนะ เออแม่งกลับกันเหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับที่ไปดูมานะครับ Suicide Squad นะฮะ อย่าลืมบอกคะแนนผมด้วยนะ เพื่อนๆดูแล้วให้กี่คะแนนนะครับ ชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ โอ้โห ช่วงนี้หนังดองมาเพียบเลยนะฮะ ต้องเข้าไปดูโรงแบบเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ตุลาพฤศจิกาธันวา หนังเพียบอ่ะ เออ โอเคครับไว้คุยกันใหม่กับหนังเรื่องหน้าแล้วกันครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ